สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Black Desert Mobile นะครับผมหรือ BDM นะครับผม ก็มีคนนะครับ inbox ขอมานะครับสำหรับ map โจรพเนจรนะครับว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่มีบอสเกิดนะครับแล้วจุดไหนบ้างที่เหมาะกับการฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปจบให้ในคลิปนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เราทันทีไม่มีซ่อมนะครับ เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับผมต้องเติมเกมถูกนะครับผมเติมเกมถูกที่สุดในไทยนะครับมั่นใจได้ 100% นะครับผมไม่มี refund นะครับไม่ว่าจะเป็น iTunes Gift Card นะครับผมหรือจะเป็น PUBG นะครับ Dragon Nest นะครับ หรือจะเป็น ROV ROM Black Desert อะไรนะครับได้หมดเลยนะครับยังไงก็กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมด้านใต้ซะแล้วนะครับด้านใต้นะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูสรุปคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับว่า map ที่ผมจะพาไปวิ่งเนี่ยนะครับพาไปดูทีละจุดเลยครับว่าจุดไหนมันเกิดตรงไหนบ้างยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีตอนท้ายจะมีรูปให้นะครับว่าที่ผมไปเจอมาเนี่ยมีตรงไหนบ้างยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้คือแผนที่นะครับผม ถิ่นฐานโจรพเนจรนะครับแล้วจุดที่ผมวงแดงๆไว้เนี่ยคือจุดที่เกิดบอสนะครับผมบางจุดบอสเกิด2ตัวนะครับผมบางทีมันเป็น2จุดอยู่ในจุดเดียวกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปดูทีละจุดเลย แล้วกันนะครับผมว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ อ่ะขอขึ้นรูปให้ดูก่อนนะครับว่าตามที่ผมไปเจอมาจริงๆเนี่ยจุดที่ผมวงไว้มี10กว่าจุดนะครับแต่ว่าจุดที่ผมไม่เจอบอสเนี่ยเพราะว่ามันมีคนยืนอยู่ตรงนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ ไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะครับแต่จุดที่ไม่มีคนอยู่ผมจะถ่ายมาให้ก็ตามนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยว เราไปเริ่มกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น gear score นะครับกับเงินทั้งหมดนะครับของของผมตอนนี้ที่มีนะครับก็คือตามนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนถามอีกนะครับโอเค เรามาถึงนะครับเราก็เข้ามาเลยนะครับ เราจะไปเริ่มจุดแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะดูแผนที่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตามนี้นะครับผมแผนที่ นะครับไปเราไปดูจุดแรกกันเลยนะครับ คือตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่ผมวงตรงนี้นะครับข้างบนตรงนี้นะครับผมไม่เคยเจอบอสเลยนะ คือแล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอ่ะหรืออาจจะมีนะครับแต่ว่าตั้งแต่ที่ผมวิ่งล่าบอสมานะ ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยไอพื้นที่เวิร์กตรงเนี้ยมันไม่มีบอสนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเจอก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ มาคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ แต่ว่าจุดเนี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับมีชัวร์แน่นอนนะครับ เพราะว่า ผมถ่ายรูปไปแล้วนะครับ ที่อยู่ในรูปก็มีอยู่นะครับ ก็คือมันเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดแรกที่ผมพาไปนะครับ อันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับจุดที่1นะครับ ใครจะบอทก็มาบอทได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับ พอเราวิ่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ผมนี่ไงเอาเจอเลยครับ ผมเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีบอสนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะยิงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่2นะครับ ผม ดูดิว่าได้กล่องแดงหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่ได้นะครับ ผม โอเคก็จบไปนะครับสำหรับตรงนี้ก็คือจุดที่2นะครับผมขึ้นในแผนที่ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่3กันแล้วกันนะบาย แล้วก็เวิร์กตรงนี้นะครับ เนี่ยทั้งหมดตรงนี้เลย ผมก็เคยวิ่งดูหลายแล้วนะ ผมวิ่งดูหลายวันมากแล้ว ผมก็ไม่เคยเจอบอสเกิดนะไอ้เวิร์กกว้างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมวนมาให้ดูก็ได้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยทั้งหมดเลยครับ กลมๆเนี่ยมันไม่มีบอสเกิดนะ เพราะว่าผมก็วิ่งล่าบอสอยู่ทุกวันนะ เนี่ยไม่มีนะครับผมก็ถ้าใครเจอก็ลองมาเพิ่มไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปก่อนนิดนึงแล้วกันนะ หรือว่าเราจะไว้ขากลับดี ไม่เอาดีกว่า เอาเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ไม่มีคนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันมีบอสเกิดนะครับเดี๋ยวผมขึ้นแผนที่มานะ นี่เลยนะครับ เห็นป่ะ พอเราวิ่งออกจากจุดที่2มาเนี่ย แล้วเราวิ่งออกมาปุ๊บ มันจะมีทางเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ เราก็เดินมาตรงนี้เนี่ย ก็คือจุดนี้ครับผม นะ มันก็คือจุดนี้นะครับผม ทีนี้เราจะขึ้นไปทางขวาข้างบนก่อนแล้วนะครับผม ไป ปึ๊บ เดี๋ยวเอาแผนที่ออกก่อนนะครับ ปึ๊บ พอเราวิ่งเดินขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าตรงนี้เป็นจุดที่แบบว่าเหมาะแก่การบอทมากนะครับผม เพราะว่าตรงนี้จะมองเห็นบอสทั้งหมด4จุดนะครับผมเนี่ยเรา mark ไว้ตรงนี้เลยครับผม เวลาจังหวะที่เรายิงเนี่ยยิงไปยิงมาเนี่ยมันจะมีบอสเกิดข้างบนน่ะมันจะมองเห็น3จุดเลยนะครับ แล้วก็ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยบอสเกิด2ตัวนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เกิด2ตัวนะครับผม ก็คือ1ก็คือตรงครอบเคิงตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตรงข้างบนนี้อีกตัวหนึ่งนะอ้าวโดดออกเด้ เฮ้ย แม่งติดบั๊กแล้ว เดี๋ยวผมขอยิงก่อนนะ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเกิดตัวหนึ่งครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ หรือไม่ก็บางทีมันก็จะเกิดตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จบไปนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่เจอบอสอีกแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ที่ผมวงไว้ก็มีนะ ตรงนี้เนี่ยรูปตอนที่ผมถ่ายไม่เจอนะครับ แต่ว่าผมรู้อยู่ว่าตรงนี้มีเกิดนะครับผม ก็วิ่งยิงกันให้เห็นเลยนะครับผม โอเคครับต่อมานะครับเราดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับผม1 2 3 4 5นะครับผมตอนนี้จุดที่5ไปแล้วนะครับต่อไปก็6กับ7นะครับก็คืออยู่ด้านบนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเกิดตัวหนึ่งนะครับตรงคอปเพลิงอันนี้นะครับ แล้วก็ เฮ้ยเมื่อกี้มองไม่เห็นนี่หว่าเอาใหม่เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับเราเริ่มจากจุดนี้นะครับผม นี่เริ่มจากจุดนี้นะเมื่อกี้นะครับก็ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะครับพอเราวิ่งขึ้นมานะครับ วิ่งขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับตรงคอปเพลิงอันนี้นะครับผม แล้วก็พอเราโดดออกซ้ายมานะครับขึ้นมาข้างบนนี้ก็จะมีนะครับเนี่ย ตรงนี้มีทั้งหมดเลยครับตรงนี้ก็มีนะครับมีตัวหนึ่งนะครับผม ก็ตามนั้นครับตังเวิร์กตรงนี้เนี่ยมันจะมีประมาณ 4-5 ตัวเลย นะครับแล้วก็จุดที่เราเหมาะกับการ bot อ่ะผมบอกเลยว่าเวลาคุณจะมา bot นะคุณมา bot จุดนี้ครับผม ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ครับจุดตรงนี้ที่มันเกิด2ตัวครับมันจะเจอบ่อยมากเลยนะครับมันจะเกิดตรงนี้2ตัวนะครับแล้วเวลาคุณยิงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเห็นป่ะข้างบนเนี่ยคุณก็มองเห็นนะครับแล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยคุณก็มองเห็นเนี่ยตรงนี้คุณก็มองเห็นครับตรงนี้คุณก็มองเห็นครับ แล้วก็มันจะได้ถ้าเกิดว่าคุณเฝ้านะ คุณจะได้เยอะมากเลยครับถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มอยู่จุดนี้นะมันจะมองเห็นหลายจุดดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเปิดแผนที่ขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะไปจุดด้านซ้ายนะครับตรงเกาะนะครับตรงเกาะซ้ายบนนั้นนะครับผมที่มีเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับผม โอเคไปครับ เราก็วิ่งไปเลยครับจากตรงนี้นะครับวิ่งไป บนเกาะนั้นก็จะมีเกิดประมาณ3ตัวนะครับ ประมาณ3ตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยพอเราวิ่งไปนะครับมันก็จะมีสะพานนะครับผมจะมีสะพานข้ามไป พอข้ามสะพานไปนะครับผม แล้วเราเลี้ยวขวาเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งนะครับนี่ตรงเนี้ยมันจะเกิดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามีคนอยู่ น่าจะตายหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยตรงนี้จะเกิดตัวหนึ่งนะครับโอเค แล้วก็เราก็จะวิ่งขึ้นไปที่เวิ้งข้างบนแล้วนะครับเป็นเวิ้งสุดท้ายนะครับข้างบนนั้นน่าจะมีอยู่ประมาณ2ตัวครับที่บอสเกิด2ถึง3ตัว3ตัวดิครับผม มันจะมีเกิดตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผมตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็มันจะเกิดตรงนี้ตัวหนึ่งครับผมตรงนี้นะครับตรงแท่นเนี้ยตัวหนึ่ง นะครับผม แล้วก็มันจะมีเกิดตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับเนี่ยตรงที่เขาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย นะครับเนี่ยจุดนี้เลยครับผมมันจะเกิดมา ก็ น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอยิงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวตาย ก็นี่ก็คือแผนที่นะครับที่ผมวงเอาไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมก็ พาวิ่งไปดูนะครับทุกจุดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า จุดที่ผมบอกให้ฟาร์มตรงนั้นนะครับไอ้เวิร์กข้างบนสุดก่อนทางที่จะไปค่ายโจรพเนจรเห็นไหมครับขวาบนสุดตรงนั้นที่ผมบอกว่าเกิด2ตัว ผมบอกเลยว่าตรงนั้นดีสุดแล้วนะครับเพราะว่า วิสัยทัศน์หรือว่าทิวทัศน์ในการมองถ้าเกิดว่าคุณเล่นเองเนี่ยนะครับมันจะมองเห็นนะครับผมเฮ้ย มีเกิดเนี่ยเกิดมาอีกตัวแล้วครับผมเห็นไหมตรงนี้ผมบอก นี่เลยเห็นไหมครับ แวบนะครับ ถ้าเราวิ่งล่าบอสจริงๆทั้งวันหนึ่งเนี่ยได้เงินเยอะนะครับผมบอกเลย นะครับเพราะว่าผมเองก็ทำอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จบครับ นะครับเราก็เดี๋ยวขอยืนแจมเขาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้คือ จุดที่ผมบอกว่ามันเกิดทั้งหมดนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้นะครับแมปนี้เนี่ยมีประมาณ 13-14 จุดเลยนะครับจุดที่บอสเกิดนะครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มแมปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนน้อยเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบว่าวิ่งหาบอสนะครับเพราะว่า ด้วยความที่จำนวนจุดของบอสในการเกิดเนี่ยมันเยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าบอสมันไปเกิดตกหล่นอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่แล้วมันไม่มีคนตีมันก็จะไม่เกิดถูกไหมครับมันก็จะยืนคาอยู่งั้นแหละครับผมดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่า ให้ เฝ้านะครับผมสำหรับที่นี่นะครับแล้วก็จุดที่ผมบอกแล้วนะครับผมก็คือจุดข้างบนสุดนะครับเนี่ยนะครับตรงก่อนที่จะไปค่ายโจรพเนจรนะครับทางขวาบนสุดนะครับดูในแผนที่เลยนะ ทางขวาบนสุดเนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับมันจะมีบอสเกิดประมาณ 4-5 ตัวตรงนั้นนะครับผม ประมาณ5ตัวเลยดีกว่าเพราะว่าเราจะเจอบ่อยมากเลยครับถ้าเรายืนยิงตรงนั้นนะครับไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกันนะครับผมส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ จุดฟาร์มนะครับผมถิ่นฐานโจรพเนจรนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ map ไหนอีกนะครับยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับผมยังไงก็ผมฝากเลขตัวละครด้วยนะครับผมข้างบนสุดนะครับฝากเลขตัวละครเอาไว้ด้วยนะครับยังไงก็ช่วยกันโหวตให้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย